โรงเรียนบ้านโคกป่ากุง ตั้งอยู่ที่บ้านโคกป่ากุง หมู่ที่ 2 ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2566 รวมทั้งหมด 174 คน จำแนกเป็นระดับปฐมวัย 30 คน ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 144 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 14 คน จำแนกเป็นข้าราชการครู 12 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายสุริยา นาใจรีบ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกป่ากุง มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโคกป่ากุง บ้านนาล้อม และบ้านหนองโน โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์ โครงการพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2535 แนวปฏิบัติที่ดีรายด้าน ด้านที่ 3 การส่งเสริมอาชีพ เรื่อง การใช้ PAKUNG Model ในการพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียน โรงเรียนบ้านโคกป่ากุงมีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นเรื่องการศึกษาพัฒนาอาชีพควบคู่กันไปตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ฉบับที่ 5 พุทธศักราช 2560 ถึง 2569 ซึ่งทางโรงเรียนได้จัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะ ที่ผู้เรียนได้เรียนรู้การดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และจบการศึกษาสามารถนำความรู้ไปประกอบเป็นอาชีพได้ โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนครูร่วมกันทำการเกษตรในโรงเรียนแล้วนำผลผลิตที่ได้มาประกอบเป็นอาหารกลางวัน ซึ่งนอกจากจะช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารกลางวันแล้ว ยังทำให้นักเรียนได้รับความรู้ด้านโภชนาการและด้านการเกษตรแผนใหม่ที่สามารถนำไปใช้ประกอบเป็นอาชีพ อันจะสะท้อนให้เห็นกระบวนการบริหารจัดการและการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน ที่ผู้เรียนสามารถนำมาพัฒนางานอาชีพจนเกิดเป็นผลงานต่อผลิตภัณฑ์อาชีพได้ ทั้งนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้และการบริหารจัดการให้กับโรงเรียน กระตุ้นให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพและการขับเคลื่อนงานการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จึงจัดทำแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice ในลักษณะของการใช้ PAKUNG Model ในการพัฒนาทักษะอาชีพของนักเรียน มาปฏิบัติและพัฒนาสู่โรงเรียน เพื่อให้นักเรียนทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงและมีคุณภาพชีวิตที่ดี เติบโตเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน โดยการพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน 2. เพื่อปลูกฝังและพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน นำไปใช้ในชีวิตจริง 3. เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ทักษะ และดำเนินชีวิตในการประกอบอาชีพ 4. เพื่อส่งเสริมการสร้างงานและอาชีพให้กับนักเรียนให้มีอาชีพเสริม เพิ่มรายได้แก่ตนเองและครอบครัว กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนบ้านโคกป่ากุง ตระหนักเห็นความสำคัญอย่างยิ่งในการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิดปลูกฝังการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีนโยบายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทุกด้าน โดยเฉพาะด้านการเรียนรู้ ข้าพเจ้าจึงได้นำแนวทางดังกล่าวมาใช้เพื่อเป็นเครื่องมือพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โดยส่งเสริมให้ครูมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ด้วยแนวคิดเชิงระบบ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนด้านการคิดวิเคราะห์ ทักษะการทำงาน รู้จักสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งสอดคล้องกับความคาดหวังของผู้ปกครองและชุมชนที่ต้องการให้โรงเรียนพัฒนานักเรียนให้เป็นคนดี มีปัญญาและมีความสุข ตามกระบวนการที่แสดงไว้ในโมเดล PAKUNG ของการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียน ดังต่อไปนี้ กระบวนการที่ 1 การวางแผน Planning P หมายถึง ผู้อำนวยการโรงเรียน และครูผู้สอนประชุมปรึกษาหารือกัน เพื่อวางแผนการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนด้านการคิดวิเคราะห์ ทักษะการทำงาน รู้จักสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ กระบวนการที่ 2 การจัดสรรทรัพยากร Allocating Resources A หมายถึงการจัดสรรทรัพยากรต่างๆ ให้ใช้ได้อย่างมีประโยชน์มากที่สุด ตามความต้องการและความจำเป็นของครูและผู้เรียนประสานความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นในการจัดหาทรัพยากรในการขับเคลื่อน และส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียน กระบวนการที่ 3 การให้ความรู้ Knowledges K หมายถึงการให้ความรู้นักเรียน โดยครูและวิทยากรภายนอกมาให้ความรู้ ถ่ายทอดความรู้ในทักษะอาชีพในโครงการโดยให้บรรลุวัตถุประสงค์มากที่สุด กระบวนการที่ 4 การทำความเข้าใจ และลงมือทำร่วมกัน Understanding U หมายถึงขั้นปฏิบัติงานตามแผนในการทำความเข้าใจ แบ่งหน้าที่รับผิดชอบ และนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติด้านการส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียน ของโรงเรียนบ้านโคกป่ากุง ซึ่งมีผู้เกี่ยวข้องได้แก่ ผู้อำนวยการโรงเรียน ครู นักเรียน และผู้สนับสนุนการส่งเสริมทักษะอาชีพ กระบวนการที่ 5 การสร้างเครือข่าย Network N หมายถึงการดำเนินการสร้างเครือข่ายการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษากับหน่วยงานภายนอกการประสานความสัมพันธ์อันดีกับชุมชนและหน่วยงานภายนอก เช่น กรมการข้าวจังหวัดอุดรธานี สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานปศุสัตว์อำเภอโนนสัง สำนักงานเกษตรจังหวัดหนองบัวลำภู สำนักงานเกษตรอำเภอโนนสัง สำนักงานประมงจังหวัดหนองบัวลำภู กรมประมงอำเภอโนนสัง สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภู สามารถบริหารจัดการ มาให้ความรู้แก่ครูและนักเรียน และสามารถรับสถานศึกษาอื่นเพื่อมาศึกษาดูงานในโรงเรียนได้ กระบวนการที่ 6 การจำหน่ายสินค้า Goods G หมายถึงการจำหน่ายผลผลิตที่ได้จากการดำเนินงานตามโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียนให้กับโครงการอาหารกลางวัน นักเรียนผู้รับผิดชอบไว้รับประทาน และจำหน่ายให้ร้านค้าภายนอก และบุคคลอื่นที่มีความต้องการสินค้าได้ โรงเรียนจึงได้ออกแบบนวัตกรรมด้านการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เต็มศักยภาพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาโรงเรียนสู่ความสำเร็จตามเป้าหมาย ทางโรงเรียนได้ใช้แนวคิดและหลักการ โดยใช้กระบวนการ PDCA หรือวงจรเดมมิง บูรณาการร่วมกับการน้อมนำศาสตร์พระราช และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติภายใต้บริบทและสภาพปัจจุบันของโรงเรียน ทำให้โรงเรียนได้นวัตกรรมใหม่ขึ้นมา คือ PAKUNG Model มาเป็นรูปแบบในการพัฒนาทักษะชีวิต ส่งเสริมทักษะอาชีพของนักเรียน ในกิจกรรม 9 ฐานการเรียนรู้ มายกระดับคุณภาพการศึกษา ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพให้มีประสิทธิภาพตามแนวทางและบริบทของสถานศึกษา มีขั้นตอนในการดำเนินงาน ดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นการวางแผนผู้บริหาร คณะครู คณะกรรมการสถานศึกษาได้ประชุมร่วมกันเกี่ยวกับสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นกับนักเรียนและชุมชนของโรงเรียนบ้านโคกป่ากุง วิเคราะห์สภาพปัญหา วิเคราะห์บริบทของโรงเรียน วิเคราะห์บริบทของชุมชน และวิเคราะห์อาชีพ โดยใช้เทคนิค SWOT Analysis ขั้นตอนที่ 2 การดำเนินงานตามแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนที่วางไว้ ซึ่งเป็นกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบฐานการเรียนรู้จำนวน 9 ฐาน โดยนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการการจัดการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง และเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับนักเรียนได้แก่ 1. ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงสัตว์ปีกแบบปล่อยลาน 2. ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงโคเนื้อ 3. ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่พันธุ์ไข่แบบกรงตับ 4. ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงปลาในบ่อดิน 5. ฐานการเรียนรู้ไร่นาสวนผสม 6. ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ 7. ฐานการเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษ 8. ฐานการเรียนรู้การปลูกผักไฮโดรโปนิก 9. ฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยน้ำอินทรีย์ โรงเรียนได้ใช้กระบวนการเรียนรู้แบบโครงงานเป็นฐาน หรือ Project Based Learning นอกจากนี้ยังมีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และความรู้จากฐานการเรียนรู้ทั้ง 9 ฐานการเรียนรู้ มาบูรณาการจัดการเรียนการสอนใน 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน ขั้นตอนที่ 3 การตรวจสอบ ผู้บริหารและคณะครูได้ทำการสังเกตตรวจสอบวัดและประเมินผล โดยใช้แบบสังเกตพฤติกรรมนักเรียน ด้านทักษะและเจตคติที่ดีในการประกอบ นักเรียนจะมีสมุดบันทึกกิจกรรมประจำตัว เพื่อประเมินความรู้และประเมินผลการเข้าเรียนให้ครบ 100% นอกจากนี้นักเรียนได้นำความรู้ ทักษะเจตคติที่ดีในการประกอบอาชีพมาใช้ในสถานการณ์จริงโดยผ่านกิจกรรมสหกรณ์นักเรียน เป็นการเรียนรู้โดยใช้สถานการณ์เสมือนจริง Simulation Based Learning ซึ่งนักเรียนจะได้จำลองตนเองเป็นผู้ประกอบการโดยลงมือปฏิบัติเองทุกขั้นตอน ขั้นตอนที่ 4 การปรับปรุง แก้ไข และพัฒนา โรงเรียนบ้านโคกป่ากุง ได้ดำเนินการจัดประชุมทบทวนหลังการปฏิบัติงาน AAR Action After Review เพื่อวิเคราะห์ผลการดำเนินงาน ผ่านกิจกรรม 9 ฐานเรียนรู้ในโรงเรียน เป็นการสะท้อนสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ทักษะชีวิต ทักษะอาชีพให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นไป โรงเรียนได้ทำการวัดประเมินผลโดยใช้เครื่องมือที่สร้างขึ้นทั้งหมด ได้รับการนิเทศกำกับติดตามจากผู้บริหาร และจากหน่วยงานต้นสังกัด มีการนำผลที่ได้ทั้งหมดมาปรับปรุงแก้ไขศึกษาแนวทางที่จะพัฒนานวัตกรรมให้ดีและมีประสิทธิต่อไป รวมถึงมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และขยายผลสู่ภายนอก การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจากการใช้นวัตกรรม นักเรียนได้แสวงหาความรู้ในงานอาชีพอิสระที่ตนเองสนใจ โดยศึกษาจากประสบการณ์ตรง นักเรียนได้ฝึกกระบวนการทำงาน ฝึกความรับผิดชอบ มีวินัย และฝึกการทำงานร่วมกับผู้อื่น สอดคล้องกับมาตรฐาน ในเรื่องนักเรียนมีทักษะในการทำงาน มีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต ได้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ จนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย ทั้งการประกวดระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด และระดับชาติ ครูเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ตามแนวทางชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ระหว่างครูผู้สอน ทำให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้บริหารสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ สถานศึกษาสามารถขับเคลื่อนแนวทางการพัฒนา เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้ปกครองและชุมชนให้การยอมรับและให้ความไว้วางใจต่อการจัดการศึกษาของโรงเรียน รวมทั้งให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมของโรงเรียนเป็นอย่างดี